สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องของเทคบอลกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ากระแสโด่งดังมากในตอนนี้ในทางฝากฝั่งของยุโรปนะครับหลังจากที่นักกีฬาเทคบอลไทยของเราเข้าชิงทุกรายการเข้าชิงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นประเภทหญิงคู่ชายคู่แล้วก็คู่ผสมนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนี้ครับโด่งดังกันยกใหญ่เพราะว่าสื่อโลกครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่ครับบอกว่าไทยเซอร์ไพรส์โลกนะครับในศึกของเทคบอลที่ดูไบโอ้พาดหัวกันถึงขนาดนี้ก็ต้องยอมรับแล้วนะครับว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งเนื้อหาของสื่อที่คอลัมน์สื่อโลกครับที่ไปโผล่ในเว็บไซต์ใหญ่ของโลกของ ไฟเทค ครับถือว่าเป็นเว็บไซต์ทับเทียบกันแล้วก็ฟีฟ่าดีๆนี่เองนี่แหละนะครับท่านผู้ชมเขาได้ออกมาพูดถึงเทคบอลไทยของเราครับในศึกของทัวร์นาเมนต์เอเชียเทคบอลทัวร์ที่ไปจัดกันที่ตะวันออกกลางนะครับเจ้าภาพอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เชิญไปทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสามคนใน สิบหก ประเทศนะครับในการร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจเพราะ เราสามารถคว้าแชมป์ได้ถึงสองแชมป์และอีกหนึ่งรองแชมป์นะครับก็ต้องบอกว่าการคว้าเหรียญทองกลับบ้านในครั้งนี้เล่นเอาสื่อโลกครับทึ่งนะครับกับผลงานของนักเทคบอลไทยของเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ทุกชาติครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการประมือกับทีมชาติไทยไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป โดยเฉพาะต้นตำรับนะครับเทคบอลจากฮังการีออกมายืนยันเองนะครับตามสื่อบอกว่าต่อไปคู่แข่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ในทางฝั่งของยุโรปแต่อยู่ทางฝั่งของเอเชียนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคำพูดที่ผมฟังแล้วขนลุกมากๆนะครับ ซึ่งสื่อใหญ่ครับได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ครับของคุณสุภาวดีครับหลังจากที่พากันคว้าแชมป์ได้แล้วเนี่ยนะครับสื่อโลกก็นำบทสัมภาษณ์ของนักเทคบอลไทยของเราไปนะครับบอกต่อนะครับซึ่งเธอก็ดีใจเลยครับบอกว่าชัยชนะครั้งนี้อยู่ไกลเกินฝันมากเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเมื่อคุณชนะ ก่อนทัวร์นาเมนต์เราต้องการจะไปให้ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแต่เพียงเท่านั้นแต่ผลงานในครั้งนี้ มันน่าทึ่งเขาบอกแบบนั้นนะครับสำหรับความพยายามทั้งหมดที่พวกเราทุ่มเทลงไปนะครับก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีมากๆของคุณสุภาวดีนะครับอันนี้ก็แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม นั่นคือทางฝั่งแชมป์ครับอันดับที่สองก็ยังคงเป็นของทีมชาติไทยของเรานะครับก็ยังคงเป็นคู่ของคุณจริยาศรีสวัสดิ์นะครับกับทางคุณอริยาหอมดีก็ถือว่าคว้าอันดับที่สองหรือว่ารองแชมป์ไปในประเภทหญิงคู่นะครับท่านผู้ชมอีกคู่หนึ่งนะครับที่สื่อระดับโลกเขาพูดถึงนะครับก็คือคู่ประเภทผสมนะครับเป็นคู่ของคุณสุภาวดีนะกับพี่พักพงศ์นะครับก็สร้างความประทับใจในการล้มระดับโลกได้นะครับอย่างอดัมราสวิตนะครับท่านผู้ชมครับนักเตะชายนะดีกรีอันดับที่สองของโลกณปัจจุบันนะครับที่จับคู่กันกับทางปริชี่ก็ต้องบอกว่าเราคว่ำไปได้สองต่อศูนย์เซตนะครับสื่อโลกยังได้พูดถึงท่าไม้ตายครับของทีมชาติไทยของเราด้วยครับเขาบอกว่าด้วยการเตะแบบจักรยานอากาศที่น่าทึ่งหลากหลายครั้งมันยากต่อการป้องกันของผู้ต่อสู้เซตแรกคุณสุภาวดีวงคำจันทร์และคุณพักพงษ์เดชเจริญออกสตาร์ทได้อย่างรวดเร็วและทำแต้มทิ้งห่างติดต่อกันถึงหกแต้มแม้ว่านักเตะจากชาวฮังการีนะจะขอเวลานอกแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้จนทำให้คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทีมชาติไทยของเราสามารถคว้าแชมป์ไปได้ในประเภทผสมนะครับส่วนประเภทชายคู่นะครับสื่อระดับโลกก็บอกว่าทีมชาติไทยสามารถทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้แต่พวกเขาจะต้องมา ชิงกับนักเตะระดับโลกอย่างแบรนด์ยิกแล้วก็แคสที่รอพวกเขาอยู่นะครับสื่อบอกแบบนั้นนะครับด้วยลูกเสิร์ฟระดับโลกของแบรนด์ยิกพวกเขาเองขโมยเซตแรกไปอย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามด้วยสถิติที่ยาวนานในประวัติศาสตร์ของเทคบอลทั้งสองทีมสู้กันด้วยการกินเวลาไปมากถึงยี่สิบนาทีท่านผู้ชมครับเออปกติเทคบอลเนี่ยมันจะวัดกันนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับรู้ผลกันเลยแต่ไทยของเรานี่เพียงแค่เซตแรกก็ยันแชมป์โลกไว้ถึงยี่สิบนาทีนะครับสู้กันได้อย่างสนุกมากแล้วสุดท้ายแล้วก็บอกว่าในเซตสุดท้ายแบรนด์ยิกกับแคชนำไป เจ็ดศูนย์ และไม่ปล่อยให้ผู้ท้าชิงของพวกเขากลับมาจากชัยชนะในครั้งนี้ฮังการียังคงมีความแข็งแกร่งต่อไปและสามารถคว้าแชมป์รางวัลที่แปด ในประเภทนี้ติดต่อกันอืมนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไม <laughs> แบรนด์ยิกถึงมีท่าดีใจนะเออไม่ใช่ห้านะครับแปดครับผม <laughs> แปดถ้วยแล้วครับที่แกคว้ามาแล้วฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดจริงๆและสื่อเองก็ได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของแบรนด์ยิกกับแคชครับซึ่งเขาบอกว่าเราไม่ได้เล่นเพื่อถ้วยรางวัลในศึกของเอเชียนทัวร์ในครั้งนี้ แต่เพื่อความสำเร็จครั้งที่ ห้าสิบ ของบรานยิก เราก็ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้นั้นเติบโตเหนือเรานะพูดข่มเราด้วยนะครับ เรามีสมาธิและควบคุมการเสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม สื่อเองก็ได้ถามไปยังคลัตนะครับ ในเรื่องของพวกเขาเองคว้าได้เพียงแค่แชมป์เดียวครับที่เหลือนะ <laughs> ไทยของเราคว้าแชมป์ตัดหน้าไปเลยครับ เออเขาบอกว่าอดัมนะกลับมาเข้าสู่รอบชิงได้อีกครั้ง แต่เขาก็สามารถทำได้เพียงแค่เหรียญเงินในการเข้าร่วม แต่อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งคู่แฮงการีจับมือกับโปแลนด์อย่างโอดังกากับเฟรนซัก ไม่ประสบความสำเร็จในการขึ้นสู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุดของโพเดียมนะครับ ซึ่งพวกเขาเองก็ค่อนข้างวิตกกังวลเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่าฮังการีโปแลนด์แล้วก็โรมาเนียเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแห่งเหรียญแหละครับในการขึ้นโพเดียมท่านผู้ชมครับ ทีนี้คงจะไม่ใช่แล้วแหละครับ เพราะว่าไทยของเราพังอาจมาขนาดนี้ท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าสะเทือนทั้งโลกแหละครับ เพราะว่าทั่วโลกก็จับตามองที่ไทยแล้วนะครับท่านผู้ชม การส่งไป สาม ประเภทและเข้าชิงทั้ง สาม ประเภท เหนือกว่าคู่แข่งทั้ง สิบหก ประเทศ และนักกีฬาทั้ง แปดสิบสาม คนนี่ผมเชื่อว่านี่เป็นเครื่องพิสูจน์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราอยู่จุดไหนในกีฬาชนิดนี้นะครับ แล้วก็จะก้าวไปยังจุดใดเนี่ยผมว่ามันภาพมันชัดเจนมากขึ้น เรากลับมาพัฒนาฝีมือกันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคงจะได้สู้กันต่อ เพราะว่าโอ้โหในศึกของเทคบอลก็ยังคงมีรายการให้เล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งรายการต่อไปนะครับไฟเทคจะไปจัดกันอยู่ที่มาดริดครับ เออก็ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า มีนานะครับ ก็เป็นศึกของทางฝั่งยุโรปเขาท่านผู้ชมครับเออเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกเชิญหรือเปล่าด้วยนะครับ หลังจากนั้นเองนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาครับจัดขึ้นกันที่มอนเตเนโกรนะครับเอ่อ European Teqball Tour นะทีนี้ก็จัดกันอยู่ที่ทางฝั่งของยุโรปเช่นกันนะครับ และถัดมาครับในช่วงเดือนมิถุนายนวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ลอสแองเจลิสถ้าเราถูกเชิญไปก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถัดมาครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาครับ สอง กรกฎาคมครับ European Games นะครับจะจัดกันที่โปแลนด์นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ในช่วงระหว่างเดียวกันนั้นนะครับ ก็มีจัดกันอยู่ที่ตูนิเซียด้วยนะครับ เป็น African Beach Games อ่าท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตารางการแข่งขันของเทคบอลที่ไฟเทคกำลังจะจัดขึ้นนะครับ ระหว่างเดือนมีนาแล้วก็มิถุนายนนะครับท่านผู้ชมก็โอ้โหท่านผู้ชมครับ ต้องตบมือให้กับทีมงานสตาฟโค้ชฝ่ายบริหารนะครับ แล้วก็นักกีฬาของทีมชาติไทยของเราด้วยครับ ประสบความสำเร็จมากๆในการคว้าแชมป์ที่ดูไบในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ อันดับ ranking ด้วยนะครับ เพราะว่าการชนะ ทีมระดับโลกได้แบบนี้ ranking เราพุ่งแน่นอนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคงจะมีการจัดตาราง ranking กันในไม่ช้านี้นะครับล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปเช็คมันยังเป็นอันดับเดิมอยู่นะครับเพราะว่าในรายการเอเชียนทัวร์ที่ดูไบในครั้งนี้นะครับมันนับคะแนนเก็บด้วยนะครับท่านผู้ชมไปถึงนัดชิงชนะเลิศกันขนาดนี้แล้วก็ไปเป็นรองแชมป์มาถึงขนาดนี้โอ้ต้องบอกว่าพุ่งแน่นอนครับ ranking world ของเรานะครับมันก็มีความสำคัญนะเพราะว่ามันจะถูกจัดอยู่ในระดับในการไปเล่นนะครับ ในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญของโลกนะครับก็ก็วัดกันที่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่ากลับมาบ้านเราอย่างยิ่งใหญ่ในการคว้าถ้วยมาได้ถึงสี่ใบนะครับก็ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลแรกในกีฬาเทคบอลในระดับนานาชาตินะครับต้องจารึกประวัติศาสตร์เอาไว้เลยครับอนาคตครับเทคบอลไทยชนกับระดับโลกได้สบายอย่างแน่นอนแหละครับท่านผู้ชมต้นตำรับตะกร้อไทยนะฮะเออเจอกับต้นตำรับเทคบอลโลกนะท่านผู้ชมดวลกันแล้วมันจริงๆครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ภูมิใจที่สื่อโลกภูมิใจที่ทีมชาติไทยเทคบอลของเราทำได้สำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยอย่าลืมให้กำลังใจพวกเขาและก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลด้วยนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ